ดูเขาอุ้มเอาลูกมัน มันก็กันไม่ให้ลูกไป สองตายายช่วยกันครับ เพื่อนๆดูไว้ สัตว์มันยังรักลูก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์โลกทุกชนิดเลย ในโลกนี้สอนให้มารักลูกไว้ ดูนะ เจ้าของเขาจะเอามันเข้าคอก หลบแดดแต่มันหวงลูก อุ้มเลย มันหวงลูก มันลุกเดินยังไม่ได้ อุ้มลูกมันมา โอ้โห แม่อยู่ตรงนี้ แล้วลูกอยู่นี่ เจ้าของมันปิดรั้วไว้ มันออกไปหาลูกไม่ได้ ได้แต่ยืนมองลูกห่างๆอย่างห่วงๆนี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เขาคลอดออกมาแล้ว คลิปแรกที่ให้ดูเขาคลอด อันนี้คือคลิป EP 2โตแล้ววิ่งได้แล้ว อันนี้คือฝูงวัวของชาวบ้านข้างๆนะครับ บ้านข้างกัน อันนี้ลูกมัน ลูกเล็ก ส่วนตัวขาวอะแม่ ไปหาลูกไม่ได้ เพราะว่าเขาเอาเส้นสายไฟ แต่ไม่มีไฟหรอกกันมันไว้ไม่ให้มันออกไป มันเคยมีไฟดูดมัน ทีนี้มันก็คิดว่ามีไฟอีก มันก็เลยไม่ไป ลูกมันตัวเตี้ยมันก็รอดไปได้นู่นมันเล่นอยู่นั่น มันกำลังดื้อกำลังซนเลย เอาวิ่งมาอีกแล้ว เอาวิ่ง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 เอามาเข้าฝูงแล้ว เอาแม่ก็วิ่งตาม เมื่อกี้แม่ไปตามไม่ได้ แต่มองลูก ลูกขี้ดื้อแท้ ลูกดื้อต้องทำใจ เอาลูกกำลังคึก เอาสัตว์เขายังรักลูกเนาะเพื่อนๆเอ้ย ก็ดูไว้ครับ ใครไม่เคยคลิปนี้ก็ให้ดูเพื่อความเอ็นดูของสัตว์นะครับ น่ารักน่าเอ็นดู ภาพอาจจะขยับเขยื้อนหน่อย เพราะว่าถ่ายอยู่ฝั่งบ้านตัวเอง อันนั้นรั้วบ้านเพื่อนบ้านตรงข้ามกัน กำลังดื้อแล้วเอา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ แน่พาน้องมาเล่นแล้ว พาน้องหากินแล้ว พาน้องหากินแล้ว ฮัลโหล พอน้องหลุดเชือกมาแล้วเชือกล้อมไว้หลุดมาแล้ว คนละแม่ น้องคนละแม่ เพิ่งคลอดออกมา มาหากินเลาะบ้าน กินเป็นไหมน่ะ เอานี่กินไปเยี่ยวไปเอา หนูน้อยหนูน้อย <laughs> ตกใจ เอาไปแล้วกลับไปแล้วหาแม่แล้ว เสียงอะไรเป๊กๆ สบายสุดๆเลยนอนกินเลย อ้าวแทะเข้าไป ไอ้หนูน้อยก็นอนแต่ไม่กิน แต่ไอ้ตัวนี้กินใหญ่เลยเอากินกินกิน ว้ายสบายข้างนอกนอนกิน มา มา แทะเข้าไป ดูเอาครับ มันสบายแค่ไหนวัว มันนอนกินอ่ะ ไอตัวนี้กินปกติ ไอตัวนั้นก็กินปกติ แต่กับผมนอนกิน แทะเข้าไป อ้าวมีเพื่อนด้วยอ้าว มีเพื่อนด้วย มีเพื่อนเคียงข้าง นี่ไปไหนกันหมดเนาะ <laughs> มานี่เร็ว มานี่ <laughs> มันชอบเล่น อันนี้เร็ว ตัวกระต่าย เอาเอาเอา <laughs> ของขึ้น แอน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  หากินพะน้องหากิน ว้ายไม่ได้แล้วกินไม่ได้แล้ว เนี่ยกินรั้วบ้านแล้ว ลาวกินเอากินกิน เอา นี่นี่นี่ <laughs> กินบ่ได้